สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม 2565 มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะ ว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ 20 ถึง 25 มีนาคมนะคะ ช่วงแรกค่ะช่วงวันที่ 20 ถึง 22 มีนาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนลมเป็นลมใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะช่วงที่ 2 ช่วงวันที่ 23-25 มีนาคมค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่นละออง PM 2.5 ค่ะ ในช่วงวันที่ 19 ถึง 25 มีนาคมนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายและก็ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนำค่ะมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน